น้องซันน้องซันมีคนมองว่าเป็นน้องซันด้วยนะน้องซันตอบว่าราศี
ครับ เมถุนครับ
ราศีเมถุนค่ะน้องฤทธิ์ด้วย
ฤทธิ์ตอบซันครับอ๋อโอเคทำไมถึงเป็นน้องฤทธิ์ครับ
คือผมว่าฤทธิ์เขาเป็นคนขี้เล่นครับแล้วก็อาจจะมีแบบ ผู้ใหญ่มาชอบอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแอบอ้างอิงตัวเองนิดนึงเพราะตอนผมวัยเท่าฤทธิ์เนี่ยผมชอบผู้ใหญ่กว่าอะไรเงี้ย
และตอนนี้ล่ะตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้แล้วแต่ยถากรรมครับ
เขาเรียกว่าชะตากรรมไอ้บ้ายถากรรม
ผมรอพี่แก้อยู่
ปล่อยไปตามปล่อยไปตาม
ครับผม
อ๋ออ่ะโอเคพี่หยวนพี่หยวนของน้องๆตอบว่าราศีเมถุน เอาล่ะพี่ทำไมถึงตอบเป็นเมถุนคะพี่หยวน
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยโอ้โหผมนี่ดูน้องฤทธิ์นี่ออกเลยว่าน้องเขายังไม่รู้ตัว
อ่านค่ะ
ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยน้องเขาชอบคนแก่ครับ ผมมั่นใจว่าน้องฤทธิ์เนี่ยต้องได้เจอแบบว่าคนที่โตกว่าแน่นอน
แน่นอนโอเคขอบคุณพี่หยวนค่ะ
ขอบคุณอาจารย์หยวนมากนะครับ
แต่ว่าเขาจะไม่เจอ
พอแล้ว
บิ๊กตอบว่าราศี
น้องซันนะครับทำไมถึงเป็นน้องซันครับ
ก็เป็นคนเป็นคนที่มีความคิดเวลาพูดอะไรเป็นคนที่มีเหตุผลอะไรเงี้ยดูความคิดเขาเหมือนที่เขาเรียกว่าอะไรคิดไกลอะไรเงี้ย
โตกว่า
ใช่โตกว่าอายุนะฮะผู้ใหญ่จะชอบรวมถึงตัวเขาเองเนี่ยเขายังชอบผู้ใหญ่เลยใช่ไหมครับ
จริงไหมครับจริงไหมครับ
จริงไหมคะพี่ซัน
แต่ตอนนี้คุณชอบนักศึกษาไม่ใช่เหรอครับ
เปล่าครับ
แล้วน้องบิ๊กชอบแบบไหนล่ะของเราชอบแบบแนวแนวแนว
อ่อนกว่าหรือว่าแก่กว่า
อายุไม่สำคัญครับผมนะขอให้คุยกับเราแล้วโอเคแล้วเข้าใจเราเข้าใจเขาเขาเข้าใจเราพอแล้ว
โอ้ยแหมแบบนี้มันน่าคบจริงๆเลยนะเจ๊นะ
ลักษณะความหมายก็เหมือนว่าก็คือให้เข้ากันได้
พี่ต่าย
มาถึงคุณพี่ครับ
พี่ต่ายตอบว่า ราศี น้องซันน้องซันน้องซัน
ทำไมครับพี่ต่ายครับ
เล็งอยู่ไม่กี่คน
ไม่หรอกเมื่อกี้เราแอบแอบยินเขาแบบว่าจิ้งจิ้งกับ รุ่นเราคนเดียวกับเราอยู่ แอบชมแอบชมเล็กๆ
ชม
แอบชมเราก็คิดว่าเอ๊ะน่าจะใช่นะ
คุณยอมรับมาเลยครับ
สวยทุกคนครับวันนี้
อย่า
อย่าอย่า
ใช่ไหมพี่เหมียวเมื่อกี้เขาแอบชมใครใช่ป่ะ
ชมพี่เหมียวเหรอ โอ้ยตายแล้ว
ไม่ใช่ไม่
อ๋อไม่ใช่
ตัดเรื่องด่วนเลยตัดเรื่องเลย
ผมสบายใจมากเลย
น้องกุ๊กกี้ค่ะกุ๊กกี้ตอบว่าราศี ราศีสิงห์
น้องไอซ์นะครับ
มองไปอีกแบบนึงเลย
ดูเขามีไหวพริบ น่าจะแบบว่าเข้ากับผู้ใหญ่ที่ผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า
น่าจะเข้าได้ดี
ผู้ใหญ่น่าจะชอบ
ใช่คือแบบว่าเป็นกันเองแล้วก็แบบว่าพูดคุยแบบว่า
ถ้าให้ไปบ้านเจ๊ก็เอานะอย่างเงี้ย น้องนุกค่ะน้องนุกตอบว่ารา
ราศี
ตัวเอง
ทำไมอ่ะ
เล็งเล็งหนุ่มๆแล้วเนี่ยไม่น่าจะชะตาขาด ก็ยังดูมีราศีอยู่
อันนี้เขาถามว่ามีแฟนแก่นะลูกเขาไม่ได้ถามว่าชะตาขาดนะคะ
ไอ้ไอ้มีแฟนแก่เนี่ยชะตาจะขาดอะไรอย่างงี้ความ
อ๋ออ๋อเหรอ
ใช่
หมายความหมาย
คือแล้วดูหนุ่มๆแต่ละคนก็น่าจะชอบเด็กอ้อๆกันทั้งเกือบทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยมาดูว่า
เออน่าจะรอดน่าจะรอด
ถ้ากลับมาเป็นสาวๆ
สาวๆอย่างเราล่ะ
เราก็คิดว่าถ้าเรามีโอกาสเลือกอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้ก็ขอแก่กว่าดีกว่า
อ๋อ
ตั้งใจไว้ขอให้ได้นะคะ
ขอให้ได้ ถ้าขอแล้วก็ให้ได้เลยละกัน
อันนี้ อันนี้ตอบเพื่อตัวเอง
เออตอบเอาเพื่อตัวเอง
อ่ะ
อาจารย์ลิง
ฟันทิ้งราศีที่ในช่วงนี้จะได้แฟนแก่คือราศี ราศี มีคนถูกนะครับ ราศี มีคนถูกครับราศี ราศีมีนครับ
สำหรับในสิบสองราศีเนี่ย มันมีราศีที่จะได้แฟนหน้าแก่หรือแฟนแก่คือราศีกรกฎใช่ไหมครับแต่ในช่วงนี้เรื่องง่ายๆในสองสักสองปีนี้ คร่าวๆเลยว่าราศีไหนจะได้คู่ครองที่อายุมากกว่า ชาวราศีมีนเนี่ยเด่นชัดมากเพราะมีดาวเสาร์โคจรมาเล็งดวงชะตา ในว่ามีคนเคยทำบุญร่วมชาติร่วมวาสนาร่วมจิตร่วมชีวิตร่วมวิญญาณเป็นคนสูงวัย แปลว่าคุณที่เกิดในราศีมีนในห่วงช่วงเวลาดังกล่าวนี้คือประมาณตุลาพฤศจิกายนถึงธันวาคมต้นต้นเดือนนี้นะครับดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิโคจรเข้าสู่ภพสุภะในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมจะมีการติดต่อสื่อสารกับคนสูงวัยแล้วรู้ใจถูกใจถูกชะตาตกลงปรงใจก็ได้เพราะฉะนั้นเองเนี่ย คุณที่เกิดในราศีมีนโดยหลักใหญ่ใจความนะครับจะได้คู่เป็นคนช่างจำนันจาคู่เป็นคนมีปฏิภาณไหวพริบมีความคิดมีคำพูดที่น่าฟังมีความคิดที่ดีเป็นที่รักที่ชื่นชอบเพราะการเจรจา จะสามารถที่จะทำให้เกิดความสุขใจเพราะฉะนั้นเองเนี่ยชาวราศีมีนอาจจะได้เจอคนคนนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วและอาจจะดูท่าทีอยู่แต่อาจจะตกลงปรงใจในช่วงเดือนตุลาคมต่อพฤศจิกายนนี้เป็นห่วงช่วงเวลาที่จะได้มีความสุขและสมหวังในคู่ที่สูงวัยด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าในช่วงเวลานี้ชาวราศีมีนจะได้คู่สูงวัยฟันธงครับ
ตอบถูกสองคนค่ะคุณผู้ชมค่ะคือเจ้าตัวนะคะแล้วก็แม่ต้อมค่ะ
ครับ ครับผมเจอสามีแล้วใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
อ๋อโถ่เอ้ยนึกว่า
เขาบอกว่าในช่วงนี้จะได้เจอ
ยังไม่มีวี่แววใครเข้ามายังไม่มีฮะ
เออ มันมีมันมีเออมันมีวี่แววมาบ้างยัง
ยังเลยค่ะแต่เริ่มรู้สึกช่วงนี้รู้สึกเหงาเหงา
เหรอ
<laughs> อยากมีแฟน
เอาเหรอ
บ้างเล็กน้อย
มันมันมันจะรู้สึกเองใช่ไหมถ้าอยากมีแฟนอะไรเงี้ยความรู้สึกมันจะบอกเหรอ
ก็แล้วก็หันไปหาใครก็เจอคุณโก้ธีรศักดิ์อย่างเงี้ยค่ะก็แต่ละคน
อืม
เออไม่แต่งไก่โก้ล่ะ
ก็
ใช่
แต่งไก่โก้หาทั้งคณะเลยนะ
เขา ได้
อ๋อเหรอ
ประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านมาของน้องนุกเนี่ยมันทำให้มุมมองความรักเราเปลี่ยนไปไหม
ค่ะ เปลี่ยนไปเยอะอะค่ะคิดเยอะขึ้น
เมื่อก่อนเรามองยังไง
คือจริงๆอ่ะเป็นคนที่ชอบท้าทาย แล้วก็ชอบเสี่ยงชอบแบบว่า เจออะไรก็กระโจนเข้าไปใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้มันเหมือนต้องคิดเยอะขึ้น
ระมัดระวังขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะมีลูกน้อยด้วย
ใช่
หรือเปล่า
เออแล้วลูกน้อยล่ะ ลูกน้อยสองคนมีมีผลในการ
ตัดสินใจ
ในการตัดสินใจที่เราจะคบคนใหม่ไหมหรือว่าเวลาเราคบหาใครอะไรเงี้ย
อย่างสูงเลยค่ะ
อ้าวคนที่จะเข้ามาใหม่ มาเป็นคู่ชีวิตเนี่ยต้องเป็นคนลักษณะแบบไหนที่อายุมากกว่านี้เรารู้แล้วว่าคุณนุกอยากได้
เออเออ
แต่ต้องเป็นคนแบบไหนไหมผิวขาวคล้ำดำต้องแบบยังไงต้องอะไรยังไง
ชอบคนอวบๆนะคะ
ชอบคนอวบๆคนผอมไม่ต้องโทรเลยนะเว้ย
จริงเหรอ
อวบเท่านั้นอ่าอวบตัวสูงใหญ่
อวบ ตัวสูงหน่อยก็ดี
ตัวสูงหน่อยก็ดี
ไม่รู้ไม่ต้องเลือก เพราะว่ามันเลือกไม่ได้คุณขาเวลามา
เลือกได้ก็ดีนะคะ
มันเลือกไม่ได้ขนาดนั้นขอให้เจอคนที่ดี คนที่รู้ใจเรา รู้เขารู้เราแค่นี้ก็น่าจะ
ขอให้คนดีๆเข้ามาในชีวิตของน้องนุกก็แล้วกันนะครับ
ใช่ เอาโชคดีค่ะ
อย่างน้อยก็หนึ่งตรงแล้ว เจ้าตัว
แม่มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นคุณผู้ชมขามาศึกข้อแรกก็เจอเรื่องดีเลย
ช่วงหน้าดีกว่าอีกครั้ง
สักครู่เดียวค่ะ